สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะ สำหรับหน้าตาของผัดเปรี้ยวหวานไก่ที่ทำออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืช หลังจากนั้นให้ใส่กระเทียมสับค่ะ สำหรับกระเทียมเราจะใช้กระเทียมจีนเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็สับ เราจะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ หลังจากนั้นผัดหอมหัวใหญ่กับกระเทียม ไม่ต้องรอให้หอมนะคะ ใส่อกไก่สับลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราผัดอกไก่กับกระเทียมหอมให้เข้ากันค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ เราจะเรียกความหอมจากตัวหอมกับกระเทียม พร้อมกับอกไก่ให้สุกพร้อมกันเลยค่ะ ผัดด้วยไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไก่สุกเป็นสีขาวแล้ว เราก็เริ่มต้นด้วยการใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ใช้ทั้งหมด สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสพริกศรีราชา สอง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงใช้ทั้งหมด สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำเปล่า แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วใส่พริกหวานสามสีค่ะ เริ่มต้นจากสีเหลือง สีแดง สีเขียว ใส่มะเขือเทศ แตงกวา แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ผัดให้ตัวซอสเคลือบผักทุกอย่างเลยนะคะ เราจะผัดทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะ ตัวสับปะรดเราถึงจะใส่ ชิมรสอีกครั้ง ใส่สับปะรด แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำมันหอยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ปิดไฟเตา ใส่ต้นหอม แล้วผัดให้ต้นหอมสลดความร้อนค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดเปรี้ยวหวานไก่ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ผัดเปรี้ยวหวานไก่พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ